สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูอาหารเจค่ะ ช่วงเทศกาลอาหารเจนะคะ วันนี้มีความแซ่บนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็คือยำมาม่าเจแบบเครื่องแน่นเลย แล้ววันนี้จะทำยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบในส่วนของผักที่จะยำนะคะ มีกะหล่ำปี มีแครอท หั่นมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใช้เป็นขึ้นช่ายค่ะ ขั้นตอนนี้มาหั่นกะหล่ำปีค่ะ ตรงนี้ก็เครื่องแน่นนะคะ เราก็จะใส่ผักเยอะหน่อย ผักที่ใส่ก็จะมีกะหล่ำปีด้วยค่ะ ต่อไปก็คือขึ้นช่ายค่ะ แล้ววันนี้ก็คือมาม่าเจใช้ยี่ห้อนี้นะ ใช้อยู่แค่หนึ่งซอง ต่อไปก็คือเห็ดหูหนูสีขาวค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นเห็ดหูหนูกันค่ะ เห็ดหูหนูสีขาวเนี่ยเราก็เอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำประมาณ สิบ นาทีค่ะ เขาก็จะเด้งฟูแบบนี้ จากนั้นก็นำมาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ต่อไปก็คือเป็นโปรตีนเกษตรค่ะ ใช้เป็นคล้ายๆกับหมูสับ แล้วก็ใช้แทนหมูสับนะ ยำเลยก็ขาดไม่ได้ก็คือความเผ็ดใช้เป็นพริกขี้หนูค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็นำโปรตีนเกษตรมาลวกให้สุกค่ะ เราก็นำมาลวกก่อน ลวกใส่กระชอนลงไป ลวกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะใช้เป็นเต้าหู้ก็ได้ แต่แอดมินใช้เป็นโปรตีนเกษตรแบบนี้นะ เพื่อที่จะได้เหมือนหมูสับค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกะหล่ำปีแล้วก็แครอทมาลวกให้สุกค่ะ ก็ปีนี้แอดมินก็ทำคลิปที่เป็นอาหารเจเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของแอดมินก็ทานเจแล้วก็รับประทานเองด้วย แล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เลยมีอาหารเจเยอะหน่อยนะคะในปีนี้ และตอนนี้ผักก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำเห็ดหูหนูขาวมาลวกให้สุกเหมือนกันค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ สาม นาทีค่ะ เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้านะ ก็จะไม่ใช่อาหารเจแล้วนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอาหาร อ่า ตามที่แอดมินทำเลยบ้านๆง่ายๆกับข้าวง่ายๆ นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงช่องอะไรแบบบ้านๆนะคะ ลวกเห็ดหูหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็นำมาม่ามาลวกค่ะ มาม่าใช้แค่หนึ่งซองก็พอค่ะ เพราะวันนี้เครื่องเราแน่นแล้วนะ เส้นมาม่าก็สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นมาเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเริ่มยำค่ะ อย่างแรกเลยแอดมินใส่เป็นน้ำเชื่อมลงไป ไม่มีน้ำเชื่อมใช้น้ำตาลค่ะ ต่อไปใช้เป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวความเค็มใช้แทนน้ำปลา ต่อไปก็บีบน้ำมะนาวสดๆลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ใส่ซีอิ๊วขาวก็ใส่เป็นเกลือนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่พริกลงไป พริกความเผ็ดก็ปรับเอา ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ ต่อไปค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ขั้นตอนนี้จะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เอารสชาติความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการแล้วค่ะ ใส่มาม่าลงไป แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูขาวจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แต่ขึ้นช่ายเรายังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นช่ายจะสลดแล้วก็เหี่ยวไม่น่ารับประทาน เราจะใส่ในตอนท้ายค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไป แล้วก็คนเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้ขึ้นช่ายสลดลงไปนะ ถ้าขึ้นช่ายสลดลงไปเนี่ย มันจะไม่น่ารับประทานค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำมาม่าเจค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ